ฮัลโหล สวัสดีฮะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> มีใครอยู่หรือเปล่า จะบอกว่าเกมค้างอ่ะเธอ มันเป็นที่คอมหรือว่ามันเป็นที่เกมวะ ฮะ วิจะเล่นแล้วเข้ามาได้ ทำไมอ่ะ ทำไงอ่ะเกมมันเข้าอยู่หน้านี้มันไม่ไปไหนเลย ซุยลุย ฮึ ฮึ What happened? What happened? สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ เกมค้างอ่ะ <laughs> เออ stream ไม่ค้างแต่เกมค้างไปแล้ว ทำไมวะ หมุนหมุนหมุน นะปิดเข้าใหม่ก่อน จีจีเลย ปิดตีมนอน <laughs> เลยเหรอคะ เราจะไม่แบบ เออ ทักทายกันก่อนงี้เหรอ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตแก้ไข นะคะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม หรือว่าคอมแบบ คอมจะแตกแล้วอะไรอย่างงี้มันร้อนเปล่าวะหรือแบบอากาศ อากาศมันร้อนก็เลยไม่ไหวอะ บ้า บ้าน่ะ อุ้ย ถ้าย้ายเอาของพรุ่งนี้มาทำวันนี้แทนนี่น่าจะนาน นานกว่านี้เพราะว่าต้องเตรียมกล้องเตรียมอะไรอีก นี่แบบว่าลอง ลองทำมาสักเท่าไหร่วะ ชั่วโมงหนึ่งได้แล้วมันแบบคือเกมถ้าเกิดตอนแรกมันได้เว้ย แล้วพอกด stream ปุ๊บเกมมันก็ค้าง อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเป็นที่อะไร งน ทำบุญอะไรนะ บุญทำกำเต็ง <laughs> เสียใจ อ้าย ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน ไม่ ไม่ค่อย เอ่อ อู้บ่อยไง เออ อู้บ่อย คอมดื้อเลยทีนี้ เป็นที่ไรวะ เนี่ย เดี๋ยวนะ อุ้ย หกแม่แหก ซับ ทำไมมันเด้งขึ้นมาสองอันเนี่ย <laughs> ที่อะไรเนี่ย alert เกิดอะไรขึ้นกับ alert ผมอ่ะ เอาใหม่ ขอบคุณสำหรับซับด้วยนะคะ แต่ซับทำไมก่อน ฮะ ลองเล่นไปภาคไปไม่ต้อง stream จอ ยังไง <laughs> ก็เปิดโปรแกรม stream กับเปิดเกมแล้วมันไม่ได้ จอมันไม่ จอมันไม่ขึ้น หมายถึงว่าเกมอะมันไม่เข้าไปเลยเว้ย แป๊บนึงนะคะ เรากำลังพยายามอยู่ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรระหว่างนี้คุย คุยเล่นกันไปก่อนนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนผ่านแผ่นดินวงแผ่นดินไหวกันมาปลอดภัยใช่ไหม เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ยังหลอนๆอยู่เลยเหรอ เห็นวันนี้ก็แบบ ขึ้นลิฟต์แล้วภาพจำตลอดเอยหลอนน่ากลัวจริง เห็นวันนี้ก็มีให้อะไรนะ ตรงตึก เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์ราชการใช่ป่ะ ก็ออกมาอีก แบบให้คนอพยพออกมาอีก คือเรางงมากเลยว่าแบบ how สวัสดีค่ะ สาวญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นมาหมดตัวแล้วค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เป็นไรนะ ถ้าแบบว่าตึกที่ทำงานมันแข็งแรง ถ้าแบบเขามาตรวจแล้วโอเคก็น่าจะวางใจได้เปราะหนึ่ง เฮ้ยมันแบบพอเราออกเกมแล้วมันก็เข้าเกมไม่ได้เองเลยว่ะ เฮ้ยมันเข้าอ่ะ มันเข้า เกมมันเข้าได้ แต่แป๊บนึง เนี่ย มันอยู่แค่หน้าเนี้ย ทำไงอ่ะ เจ๊จ๋า เชฟป้อมไม่ยอมให้หนูเข้าไปเล่นน่ะ เชฟป้อมเขาทำมือห้ามไว้อยู่เห็นปะครับ หยุด ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เชฟป้อมไม่อยากให้คุณได้เล่นเกมในวันนี้ Why ทำไมอ่ะ มันเป็นที่อะไร เชฟ เชฟคะ คุณเกินเวลามา ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะคะ เรายังไม่สามารถเข้าเกมได้ ช่วยด้วย ไม่เชฟทำกับหนูอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> เชฟห้ามผมเล่นเกม อีกหนึ่งนาทีคุณต้อง stream แล้วนะ ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวดีแล้วค่ะดีแล้วนะ เกมค้าง restart คอมแล้วต้องปิด stream มาดิเสียใจอะเนี่ย ทำไงอะอยากเล่นไม่อยากปิด stream ด้วยอะ ยาบิ เขางอนมันไม่ได้มานานจริง เห็นด้วย ออกเกมเข้าใหม่ นี่ผมนี่เปิดให้ดูนะตรงนี้เลย อ่ะ กดออกแล้วยังไงสิ เข้าใหม่สิ กดออกเกมเข้าใหม่ไปสามรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย <laughs> เชฟค่ะ เห็นใจหนูที เชฟค่ะ <laughs> เชฟค่ะ เชฟอย่าทำแบบนี้กับหนู เกมอื่นได้ปะ <laughs> ยังไม่ครบสิบไม่ให้เข้าเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมอ่ะ คาใจนะแป๊บนึง มันแบบ มันต้องได้ ได้สิเฮ้ย เอายังไงดี เอายังไงดี แป๊บนึงนะกำลัง กำลังเข้าใหม่ รอบที่ล้านแปด เฮ้ยได้ยินเสียงปะ เนี่ยเสียงเกมมันมานะเว้ยแต่ว่ามันไม่มันไม่พ้น มันไม่พ้นหน้า หน้าโหลด มันไม่เข้าอ่ะเราเจอแต่หน้าเชฟป้อมห้ามอยู่ตอนเนี้ย เชฟไม่อนุมัติ <laughs> ไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านจานนี้อ่ะ จานนี้ไม่ผ่านนะคะ เกม please ฮอมโฮแค่จะเล่นอินซอยได้ไหม มันอ่านอินโซอีเหรอ <laughs> นี่อ่านอินซอยตลอดเลย <laughs> อยากเล่นอยู่นะ แต่ว่ายังไม่มีกระตังซื้อเกมน่ะ แบบเอาตังไปเที่ยวหมดแล้วอะ <laughs> กลับมาคือจนมาก จนแกรบ กรอบแกรบเลย จะนี้ดิบ <sighs> เลิกลัก คอมน่าจะเล่นได้ คิดว่านะ แต่ว่าอาจจะเล่นไปสตรีมไปไม่ได้ กลัวซื้อให้เราเล่นไม่ได้ ไอไอเล่นได้ สเปคเราว่าคอมเราน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ว่าถ้าเล่นไปด้วย สตรีมไปด้วยนี่อาจจะไม่ ไม่สามารถ นะฮะ สักขี้นะคะ เรา เราว่าเราอาจจะต้องใช้วิธีอื่น ซูดเลย เอาแหละ airtime เด dead air มาก เฮ้ย เฮ้ย จอดำไปแล้ว จอดำไปแล้วอะอุ๊ย ขอโทษนะ เดี๋ยวน่าจะต้องปิด stream แล้วก็ลองใหม่ว่ะ เฮ้ย เสียใจ เดี๋ยวมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาขอหายตัวก่อน เดี๋ยวมานะ จอดำอะ จอดำอะทุกคน ขออนุญาตหายตัว